กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเที่ยวกับธรณ์นะครับเพราะ จะเผลอเรียกเป็นศาสตร์พยากรณ์อยู่เรื่อย ยังไงก็ตามจบรายการนี้ติดตามรายการศาสตร์พยากรณ์ต่อกันได้นะฮะผมจะพูดคุยกับอาจารย์อีกหลาย ๆ ท่านในเรื่องของทำนายดวงคุณผู้ชม หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวของเหตุการณ์บ้านเมืองว่าด้วยเรื่องของการพยากรณ์
ราคาทอง
ราคาทองปีนี้เหรอฮะปีนี้เดือนอะไร กันยาสิงหาใช่ไหม
สิงหา
อยู่ไม่เกิน 20,000 ฮะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้แหละ ลงไปเต็มที่กับ 18,000 นิดๆ 18,500 หรือเพราะฉะนั้นก็ใครที่เล่นสั้นก็
อืม
เล่นเก็บกันไว้ แต่หลังตรุษจีนปีหน้า ร่วงกระจายฮะ
อ๋อเหรอ ตรุษจีนปีหน้าโอเค
เพราะฉะนั้น หลังตรุษจีนปีหน้าใครอยากจะซื้อก็เก็บเงินกันไว้ก็ได้
ได้นะฮะแต่ถ้าไม่เก็บนะฮะก็ไปญี่ปุ่นกับผมต่อนะฮะ
อือฮึ
หมด
ซึ่ง
เงินหมดพอดี
ช่างมันเถอะจะไปสนใจเงินมีไว้ใช้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้อยากเอามาให้ดูกันเต็ม
ไม่ต้องเก็บไว้ให้ลูกเหรอ
ๆอ๋อเหรอ
เงิน
อาจารย์เขา
มันอาจารย์ไม่เคยรู้ถึงวิถีชีวิตของมนุษย์ที่ต้องทำมาหากินเก็บไว้ให้ลูกไม่ได้อยู่ในวิถีแบบนั้นเหรอ
ผมดำเนินชีวิตอย่าง
ดำเนินชีวิตไปวันๆ
ธรรมชาติ ไม่ใช่ก็เรียกดำเนินชีวิตอย่างธรรมชาติอย่างมนุษย์ถ้ำเนี่ยอย่างมากเขาก็ทิ้งภาพถ่ายกวาง
อืม
<laughs> ภาพวาดกวางไว้ให้ลูกดูต่างหน้า จบ
จบ
กลับไปที่ญี่ปุ่นกันต่ออย่าไปสนใจลูกว่าโอ้ลูกมันก็โตเอง
ภาพบอมเล่าขึ้นมาเลยฮะ
มาดูเนื้อดีกว่า
มาดูเนื้อ
เน
ฟักทองกับอะ
ก้อน
ื้อเนี่ย
ไรอ่ะ
ละ
ไปจ่าย
อ๋อฟักทองกับ
20,000
ค่าเทอมลูกได้2
เนื้อ
ผม
เทอมแล้วเนี่ยแถมเสื้อผ้าแล้วชุดพละได้อีก2ชุด
อยู่ ใช่อยู่บ้านเรากินได้ครึ่งตัว
ได้ เอาให้ลูกดูไหม
20,000กินได้ครึ่งตัวเนื้อวัวบ้านเรา
มันเนื้อมันไม่เหมือนกัน
เมื่อคนเนื้อนี่มันเนื้อดูนี่เขาต้องฝัดจิ้งชังจิ้งชังโอ้ย
อ่า
ใส่กระบวนท่ากัน
ทัดกับทาราได้เห็นวิดีโอนี้ไหม
เห็น ร้องไห้เลย อยากกินแม่งบอกพ่อพาไปเดี๋ยวต้องพา2คนนั้นไปอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยามที่หอมใหญ่เนี่ยเริ่มเกรียมแล้วส่งกลิ่นของพริกไทยแล้วก็ฟักทองเริ่ม
อือฮึ
โหนี่บรรยายได้กลิ่นออกมาเลยนะเนี่ย
เหลืองอร่ามเนี่ย ผมเก่งเรื่องนี้ของกิน
เห็ดมักซึกะเตะ
อ๋อไม่
เห็ดชิคเตะ
ช่างภาพซื้อข้าวผัดกะเพรามา
นะฮะเราก็จะกลับมาดูเนื้อเองเพราะว่า
อืม
หิวจะแตกโขงอยู่แล้วเมื่อไหร่มันจะทำได้เองโว้
ยังไม่ยอมแลกที
นะครับผมก็แทบจะเอา iPhone ปากระบาลช่างภาพแล้วยังไงก็ตามเนี่ยไอ้เจอกุ๊กแล้วมันก็เอาผักมาอีก
อือฮึ
ผักอะไรพี่
ยังไม่จบอีก
ไม่จบ
โอ้ มันคือ
นี่อันนี้หอมมาเจียวไอ้กระเทียม
อ่า
มาเจียวกระเทียมเจียวให้กรอบนะฮะเพื่อที่จะตอนหลังเนี่ยจะได้เอากระเทียมมาโรยเนื้อมันจะได้เกิดอารมณ์เรื่องของ
ครับ แค่นี้กินก็ยั่วน้ำลาย
การกิน
คนคนช่างภาพแล้ว
เห็นไหมเนี่ยกระเทียมเห็นไหมมันไม่นะฮะโอ้ยกินกับเบียร์เนี่ยอุ้ยเคี้ยวกระเทียมกันมากัดเบียร์ตาเนื้อมันก็ยังไม่ทำอะไรเห็นไหมมัน
อ่า <laughs> ใช่
คือวิธีการกินของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องยั่วให้เราหิวนะฮะแล้วก็เอาสาเกมา
ยั่วยั่วให้น้ำลายไหลครับมันหอม อ่า
แล้วก็ อุเมะ เหล้าบ๊วยนะฮะผมชอบกินเหล้าบ๊วยนะฮะอันนี้ก็ผักทุกอย่างนี่ทำง่ายมากเลยวางแล้วก็เอาอะไรมาครอบไว้ <laughs> ไม่รู้มันทำมาเสริมปุ๋ยอะไรยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ทำอย่างนี้มีที่จับด้วยใช่ไหมที่จับข้างบนนะฮะ
ผมเมะ อ่า <laughs> ให้มันสุกไงสุกง่ายสุกไวขึ้น ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ้ย พอดีผมไม่ได้ตัดนะฮะเพราะฉะนั้น
อะไรล่ะ
มาแล้วเห็นไหมเนื้อจะเริ่มเอาเนื้อมาวางแล้วก็ค่อยหั่นดู
อืม อ่าซอยมาแล้ว โอ้เนื้อเป็น
มีดหั่นเนื้อนี่แพงไม่เล่มด้ามมันเป็นหมื่นนะพี่เล็ก
ฮะฮะ
แพงมากนะฮะ
มีดญี่ปุ่นแพงนะมีดที่ทำครัวครับ
ใช่ ใช่อันนี้ตัดทิ้ง
มันนะไม่เอา
ไม่เอาเสียเกียรติเที่ยวกับธรณ์ไม่กินหรอกมันเมือนอ้วน
โอ้ อือฮึ
เพราะฉะนั้นส่วนของมันนี่จะตัดทิ้งไป
<laughs>
ก็
นี่
ไอ้ก้อนนี้
ไม่เนี่ยกลับบ้านเลี้ยงหมา
เฮ้ย
เลี้ยงหมาทานโทษนะเลี้ยงหมา
นี่ เลี้ยงคนด้วยอย่างนี้ดู
เฮ้ย อืม
นี่เห็นไหม หั่นดูกันหั่นนะฮะเห็นไหม
อืม
คุณผู้ชมดูดีๆนะฮะเอาข้าวมาหน้าจอด้วยก็ได้ผมไม่ว่ากันนะฮะจะเห็นการหั่นนะครับผมพยายามซูมเข้าไป
อ่าอันนี้
นี่พยายาม
อัน
ให้เห็น
เกลี่ยเอามันออก
นี้ แล่มันออกเอาไปเจียวให้เป็นน้ำมันเยอะ
นะฮะ เจียวทำไม
ๆเอาให้น้ำมันมันหอมไงในกระทะอาจารย์
นี่เห็นไหมฮะพอเขาตัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดเอามันออกไปทีละชิ้นทีละชิ้นผมก็สงสัยแล้วจะเหลืออะไรค่อยกินไว้ไหนบอกมันแทรกเข้าไปในเนื้อนะฮะอันนี้เหลือแล้วนี่อันแยกเนื้อมาแล้วพวกนั้นพวกสวัสด
อืม อืม <laughs> อ่าอบไว้ก่อน
อ้าว
อบเนื้อมันสุกแบบไม่สุก
<laughs> เมื่อไหร่จะได้กินนี่เห็นไหม ในเริ่มแล้วนี่เนื้อมาแล้วเห็นไหมฮะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นการหั่นเนื้ออย่างช้าๆนะครับผมพยายามจะซูมไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ซึ่งแน่นอนว่ากล้องมันก็ต้องสั่นนิดหน่อยว่ามันหิวนะฮะ
อ่า อือฮึ
มันทนไม่ค่อยไหวก็จะให้เห็นว่ามันเนี่ยแทรกเข้าไป
<laughs> ในกะในเนื้อ
ในเนื้อจริงๆซึ่งการกินของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือเป็นศิลปะไม่ว่าจะไปกินอะไรก็ตามอย่างคนญี่ปุ่นนี่หัวก็ดี คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งกินเนื้อในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ถึง100 ปีเพราะแต่ก่อนนี่คนญี่ปุ่นเหมือนคนไทยวัวเนี่ยมีเอาไว้
ไอ้ไถนาทำนาทำอะไร
ไถนาเขาไม่กินแล้วพอฝรั่งมาอเมริกามาเนี่ยคนญี่ปุ่นถึงเริ่มรู้สึกว่าอยากกินเนื้อใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นโอ้โหนี่ชิ้นหนึ่งนี่แหละ
อืม อืมอืม พัฒนาเนื้ออร่อยที่สุด
นี่แหละเม นี่แหละ ข้างบนกรอบครอบอีกแล้วเหียก
อ้าว ไม่ได้กินสักที
วันวันไม่ต้องทำเลยครอบกันอย่างเดียวเมื่อจะได้กิน นะฮะยังไงก็ตามอันนี้ซูมเข้าไปเห็นถึงริ้วรอยบนเนื้อคนญี่ปุ่นสามารถคัดสายพันธุ์แล้วทำเนื้อจนโด่งดังเนื้อวากิวให้ดังไปทั่วโลกมีทั้งเนื้อมาซึโอกะมีทั้งเนื้อโกเบซึ่งเป็นเนื้อวากิวที่เลี้ยงแต่ละที่แต่ละที่ซึ่งมีอากาศแตกต่างกันแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีรสชาติแตกต่างกันเนี่ยแกะเอามาแล้วแกะมาแล้วเห็นไหม
อือฮึ อืม
ดูซะก่อนเนี่ยมัน
แล้วก็กินอย่างนี้เลยใช่ไหม มันไม่ต้องสุกมากไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่มันหิวจนทนไม่ไหวแล้ว
เอาแบบ
มันไม่ต้องสุกมากมันต้องไม่สุกมาก
เอาแลก็พอ
อืม
เอาแบบแล
จะคว้าจะเสียบเอา
แหละ
จะเสียบไหมนี่นะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมฮะเขาหั่นนิ้วเนื้อมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแดงโอ้ยแดงพี่เล็ก
<laughs> อ่า ข้างในยังแดงๆอยู่ อืมฮึ
แดงเนี่ยเห็นไหมหั่นดูฟุบ
วับอ
ปุ๊บปุ้ย
ื ม
เห็นไหมฮะการหั่นเนื้อ
อ๋อลืมไปผมไม่กินเนื้อฮะ
ไม่เป็นไร <laughs> คิด
ไม่ไงไปเลย อยู่กรุงเทพต่อไปดีแล้ว พยายามหน่อยก็ได้
คิดว่าเป็นหมูก็แล้วกัน
แบบมันจะไปได้ยังไงอะ
<laughs>
เหมือนกันนะวัวนี่มันไม่เกิดมาเพื่อไถนามันเกิดมาเพื่อตาย
เออ อืม
ฮะ ใครเป็นคนสอน
ไม่แต่มันตายดีนะมันอยู่ดีตอนตายเนี่ยก่อนเข้าเนี่ยเขาจะเปิดเพลงโมซาร์ท
อันนี้ โอ้ยตื่นเต้น
แล้วพอตอน ไม่
อ๋อมันเคลิบเคลิ้มอืม
เคลิ้มแล้วพอ
ใช่เพราะว่ามันจะเขาจะไม่ให้หลั่งสาร
ไม่ให้หลังสารแล้วตอนฆ่านี่เขาใช้อะไรพิเศษวิธีการเขามีเทคนิคในการตายไม่ใช่ใช้ช็อตไฟฟ้าหรือปืนยิงหรือใช้กระบองฟาดกระบาลอย่างประเทศไทย
อืม อืม
อืม
มันจะตายตอนจบตอนตายนี่จะเป็นเพลงตึ้นตึ้นตึ้น
ตกใจตาย
นี่จุ๊บ
เป็นช่วงส่งวิญญาณ
อ่านี่
กินแล้วกินแล้ว
นี
เอาแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
่ คุณผู้ชมก็ยังเห็นอยู่อย่างดีนะฮะว่าไม่มีช่างภาพนะฮะ ที่หายไปนี่คือหายเข้าไปในปากผม อย่าแปลกนะผมไม่รู้จะหันกล้องมาถ่ายยังไง
เดี๋ยว ช่วยทำเทคนิคตอนนั้นให้ดูหน่อยดิว่าทำยังไงนะ
ก็ไม่มีอะไรก็มือหนึ่งเนี่ยมือหนึ่งคีบแล้วก็ดึงปื๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยง่ายๆนะฮะ
เออ อืม
วันหลังเนี่ยถือเนี่ย
อันนี้อร่อยมาก
อ่า
คือ
เนี่ยเมลอน
เมลอน
เมลอนเนี่ยมีหลายเกรดพี่เล็ก
อือฮึอืม
ไอ้เมลอนเกรดดีๆนี่โหเทพไอ้เมลอนที่กินแบบทั่วไปตามข้างถนนนี่จริงๆรสชาติอาจจะกินว่า
ที่ อ่ะ มันอันนี้มันจะหวานใช่ไหม
เมลอนญี่ปุ่นก็แค่นั้นลองไปกินอย่างเทพกินเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไล่กลิ่นเนื้อออกจากปากแล้วปากนี่จะ
หอม อืมฮึ
fresh
อืมฮ
หอมึ มานะฮะ
แล้วถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกินเนื้อจะไปไล่ทำไมนะ
ไม่ก็กินเนื้อเสร็จแล้วไม่ไล่ไงทำให้ปากสะอาดจะได้
เวลาอืม
สูบ
สูบบุหรี่ก็ได้
kiss จะได้ kiss กับสาว AV ง่ายๆยังไงก็ตามนี่กลับมานะฮะเราก็หลังจาก
<laughs>
ที่ไหนอะเนี่ย
กินเนื้อกันแล้วต้องมาเดิน warm up กันโอ้นี่รถญี่ปุ่นเห็นไหมเขาบอกว่า
โอ้
ฮุนได
ห้ามเรียกแท็กซี่แถวนี้
ห้ามเรียก
ห้ามเรียกแท็กซี่แถวนี้นี่คือแท็กซี่
บ้านเราน่าจะติดป้ายแบบนี้
อ๋อนี่คือรถปงงิ
บงหงิ
รถปงงินะตอนนี้จะพารถย่านเขามีหลายย่านเขาต้องพูดอย่างนี้คนกระแดะญี่ปุ่นก็เนาะไปรถปงงิไหม
ตรงนี้แปลว่าอะไรฮะ
นี่แผนมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน
วันนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แผนที่ใช่
แล้วก็บน
อันนี้เป็นราคา
อืม
นะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชม ฟรีดนิดนึงฮะ คุณผู้ชมที่ดูในจอเนี่ยจะเห็นราคาชัดเจน ญี่ปุ่นมีรถไฟฟ้าหลายสายมาก มั่วมากนะฮะ
อืม
มั่วมากหลายคนกลัวมาก โอ้ขึ้นรถไฟฟ้าญี่ปุ่นไม่มีภาษาอังกฤษเลยแล้วจะรอดเหรอหนูดาวทำมาหมดแล้ว วิธีง่ายมากเลยก็เดินไปแล้วก็กระชากในสถานี
อืม
แล้วก็บอก เขาบอกว่า
อ่า
รถปงหงิให้
<laughs>
ในสถานีก็จะลากมาแล้วก็จะช่วยกรุณาทำให้เราหมดบริการส่วนตัวเขาเรียก
อืม
privilege นะฮะเพราะฉะนั้นช่างมันเถอะ ผมทำอย่างนี้ตลอดขึ้นที่ไหนผมก็ทำอย่างนี้ง่ายมาก
อืม
ตอนหลังๆเนี่ยก็คุ้นกันเองเพราะว่าจำได้แล้วก็ไปขอแผนที่ภาษาอังกฤษเขาได้นะฮะ
อืม
ราคาที่เห็นอยู่ก็คือแต่ละสถานีญี่ปุ่นยังไม่สามารถที่จะทำระบบ20 บาท
ครับ
ไปทั่วได้นะฮะ
สู้เมืองไทยไม่ได้
เมืองไทยทำแล้ว
จะทำไง
เมื่อไหร่รู้สึกค่ารถไฟฟ้า BTS ก็ขึ้นนะ
ใช่ขึ้น
ขึ้นก็ขึ้นแต่ว่าเราโฆษณาว่าเราจะทำ
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็รอดู
โอเคเป็นข่าวไว้ก่อน <laughs> ให้เป็นข่าวไว้ก่อน
นะฮะวิธีการเห็นไหมฮะไม่ยากอันนี้พยายามจะถ่ายอกสาว
<laughs> ไม่แต่
เดินหนีไป
ใน
รู้แก้วนะครับเห็นไหมเนี่ยไม่จะได้รู้ไงว่าคนนี้นี่มีพนักงานคอยยืนอยู่ตลอดไม่ต้องกลัว
<laughs> เออ อืม เออ
ตอนผมพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นที่ไหนผมพูดเป็นอาริกาโต
ในสถานีเขาพูดภาษาอังกฤษได้อาจารย์
โดโซเห็นไหมนี่มีแผนที่เห็นไหมจะมีภาษาญี่ปุ่นอยู่
อืม อ่าฮะ มีภาษาอังกฤษด้วย
นะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไปซื้อทีละตานจะไปซื้อตั๋วพาสจะไปซื้อจากนาริตะซื้อ2
อืม
two day pass หรืออะไรก็ตามรายละเอียดจะอยู่ในหนังสือผมไม่สามารถจะบรรยายได้นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยจะเป็นร
ใช่
ถไฟฟ้า
<laughs> บนใต้ดินมั้งเนี่ย
รถใต้ดินทั้งหมดฮะผมลุยหมดแล้วทั้งเช้าบ่ายสายค่ำ
อ่า ครับ
คนเยอะคนน้อย
ผมยังไม่เห็นสาวๆที่เหมือนใน วิดีโอที่ผมดูเลย
มีสาวไหน
หน้าตาที่แบบเหมือนตามรูปภาพตาม Facebook ตามอะไรพวกเนี้ย
ที่ไหน
ในเนี้ยในวิดีในคลิปของอาจารย์เนี่ยทำไมไม่มีสาวสวยๆอย่างนั้นบ้างเลย
เคยรู้จัก ชมห้องนี้ถ่ายชมรมห้องนี้ถ่ายแต่คนสวยไหม ใน Facebook ผมก็มีแต่สาวไทยโหมันแอบกันอยู่ตรงไหนขุดรูอยู่ตรงไหนวะทำไมมันแต่ละคนแล้วเดินอยู่ตามตลาด ระบางลำพูผมก็ไม่เจอสักคนโลกมันก็เหมือนกันแต่สาวญี่ปุ่นในนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะฮะถ้าเกิดเด็ดเด็ดเนี่ยต้องไปเนี่ยช่วงนี้สิงหาคมเด็ดเพราะว่ามันร้อนมาก
อืม
แล้วมันเป็นยังไง
โอ้โหมันสั้น
อะไรสั้นผม
ชุด แต่ง
ส้นสูง
ขนตา
สบายๆไง
มั่ง
อ๋อ
นะฮะมันถกขึ้นมาเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> เอานุ่งสั้นนี่ตกมา
นี่แม้นี่ยังร้อนไม่มากตอนช่วงผมไปผมแพ้อากาศร้อนร้อนมากๆแล้วผมมึนแต่
เออ อืม
หลังๆในวันหลังๆก็เริ่มร้อนแล้วก็จะเริ่มมึนแต่มันสาวเยอะก็เลยทนนะฮะอ๋อเมื่อกี้นี้ผมลืมพูดบรรยายไปเมื่อกี้คือ5แยก
พระพาชัย
ไม่ใช่พระพายชัยห้าแยกหยุดนิดนึงครับเราทำเรื่องห้าแยกนี่ห้าแยก
ย้อนกลับไปไหนไหนไหนภาพห้าแยกเมื่อกี้นี้ตรงแท็กซี่นั่นป่ะ
ย้อนไปหน่อย
ตรงแถวๆนั้นใช่ไหม
โอ้เฮ้ยรายการเราไม่
ตรงที่มีจอตรงหัวมุมฮะ
เทคนิคเยี่ยมอ่ะ
นี
รถถอยห่ลังได้ด้วย
อ่า แบบ ให้ถูกจะนี่
นี่ป่ะห้าแยกนี่ป่ะ
นี่นะห้าแยก
โอเค
หยุดนิดนึงฮะหยุดนิดนึงห้าแยก ดูF6 ยัง6 Fast Furious
อ๋ออืม
ที่ไอฮันตายอ่ะ
ฮาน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 
นั่นแหละฮันหรือฮันเนี่ยที่มันขับมาที่คนเพียบเลยแล้วปัดเนี่ยทุกคนต้องมาถ่ายเวลาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดขับคนเดินข้ามถนนพร้อมๆกันเนี่ยต้องมาห้าแยก
อืม
ชิบูย่า
อือฮึ
ที่ห้าแยกที่ชิบูย่าจะเป็นห้าแยกที่คนพอไฟเขียวปุ๊บเนี่ยโหคนแห่กันพุ่งกันมาทุกทิศแล้วก็เดิน
พอไป อืม อืม
ตัดกันจะเป็นภาพหลักของญี่ปุ่นเลยอันนี้ผมก็ไปถ่ายแต่พอดีผมดันไปวันอาทิตย์
แต่ฮานบอกว่าเร็วกว่าทูฟาสคือซีดีเถื่อนบ้านเรา
ไป
เฮ้ยเร็วดิ ต่อฮะต่อผมก็ไม่เคยดูในโรงนะฮะ ไม่สนับสนุนนะฮะการเอาสิ่ง
เออ
40 บาทฮะ
แล้ว
มาสเตอร์แล้วนะ
โอ้40มันถูกลงนะเนี่ยผม เอา
ซื้อเท่าไหร่60สิ
ห้า60
300-800
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่พูดถึงอะไรฮะเนี่ย
<laughs> ก็
นี่คือย่านที่คนไทยชอบมากเขาเรียกกันว่าฮาราจูกุ
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้น
อุ๊ย
อืม
พอไป
ผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
นี่ไง
โอ
ฮาราจูกุ้มีอะไร
เฮ้ยฮาราจูกุรู้จักได้ไงช่างกล้องรู้จักเลยรู้จักว่าฮาราจูกุ
นี่ไงดู สาวใส่ชุดกิมิโน
ใช่ไหม ฮารา
ไม่รู้
เดินนี่นี่
จูกุเขา dance คอสเพลย์วันอาทิตย์เต้น
อืม
show off นี่
อ๋อเหมือนสยามบ้านเราอย่างนี้ป่ะ
โอ้ยสยามมันยังไม่
โอ้
dance สยามมีหรือเปล่า
มันก็ไม่ต่างอะไรเนี่ยบ้านเราใส่ชุดไทย
มีใครใส่ชุดโจงกระเบนไปเดินสยามบ้างวะ
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ดูนี่อาหารสำหรับคนจน ซึ่งเที่ยวกับธรณ์ไม่กินไม่เคยสั่งนะฮะเพียงแต่ว่าเอามาให้ดูว่าถ้าเกิดสมมุติช่างภาพอยากไปเนี่ยมีเงิน
อ่า
88,000ยืมคุณเมย์ไปแล้วก็ไปถึงญี่ปุ่นเนี่ย
เดี๋ยว เออผม
มีข้าวปั้นห่อสาหร่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ถ้าจะไปญี่ปุ่นแบบถูกที่สุด
นี่ไง
เนี่ย
18,000 18,000 นี่ค่าเครื่องบินค่า
18,000 นี่ไปได้เลยเหรอ
หาเครื่องบินนะ
เครื่องบินไปกลับ
แล้วก็จอง
อ่า
แล้วก็ไป
ที่พักก็ประมาณ2-3 พัน
อะไร
คืนหนึ่ง2,000 เยน ใช่ 2-3,000 บาท
เดี๋ยวสรุปว่าคือต้องมีเงินอย่างน้อย30,000
2-3,000 บาท
เดี๋ยวใจเย็น
นะรวมก่อน
18,000นะฮะผมนอนมาแล้ว เอ๊ะลูกบอกโชว์ไปดูแล้วนี่
นะนอนในแคปซูลนะดูแล้ว
แคปซูล
อืม
คือละ 900 900 บาทมีหมดเลยไปฟันยังฟันไม่ได้ไปเลยไปแต่ตัวมีหมดไดร์เป่าผมน้ำมันใส่ผมเอาขโมยมันกลับมาเองได้เลย
900 บาท อืม
อาบน้ำอาบเนื้อ900 บาทครบอยู่ครบไม่ต้องจ่ายอะไรอีกเพิ่มเลยจาก900 บาทต่อคืนแล้วก็มาเดินนี่ต่อจะได้ดูราคาข้าวปั้น
อืม อ๋อแล้ว 18,000ก็บวกเอาเฉลี่ยวันหนึ่งใช้สัก2,000
นี่
อะไรวันหนึ่งซื้อ 18,000
เราจะอยู่กี่วันก็ว่าไป
วันนั้น
30,000ก็น่าจะอยู่นะ
กลางคืน 900กลางวันเดินดูเด็กสาวจ่ายตังค์ที่ไหนลูก
อือฮึ เนี่ยตอนนี้เดินเลงไว้ก่อนว่า
มันหิวมันก็ต้อง
นี่ก็นี่126 เยน
30กว่าบาท
35 30 กว่าบาทเดินไปกินตรงนี้มันก็ราคาเท่ากันกินเป็นกลวยเนี่ยซัดมันแท่งหนึ่ง
อ๋อ
อือฮึ
ดุ้นเท่าศอกเนี่ยยัดเข้าไปโป๊ะเดียวอยู่มันไม่แพงคือถ้าเกิดค่าเงินตกเนี่ยโอเคซัดแรงลุยแหละแล้วยิ่งถ้าเกิดไป6
อืม
โมงเย็นลดอีก
อืมฮึ
อ๋อใช่
40% ข้าวกล่องนี่มันเหลือไม่ถึง100
ใช่
บาทนะ50 บาทก็มี
5 โมงเย็นไปเดินเลงไว้ก่อน 2 ทุ่มนี่
เดินเล้งเลย
อันนี้รู้จัก
รถ อ่า
โอโคโนมิ
ทาโกยากิ
รักยากิใช่
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าญี่ปุ่นแพงจริงๆเนี่ยมาไอ้ลูกศิษย์ผมบางคนเนี่ยมันอยู่วันหนึ่งเนี่ยมันใช้นอนโรงแรมไอ้แคปซูลแล้วก็กินข้าวกล่องนอนถูกๆเนี่ยหรือถ้าเกิดอึดหน่อยเนี่ยเซเว่นมาประมาณ4
แคปซูล
ทุ่มเนี่ยเขาจะโละ
โลของออก
แล้วเขาไปยืนรอที่ถัง
เฮ้ย
เอาจริงๆจริง
เฮ้ยจริงๆนักเรียนไทยก็กินกันอย่างนั้นไม่ได้พูดเล่น
เออ ไม่เขาก็
ของมันแค่หมดอายุนิดเดียวมันทิ้งเลยยังไม่หมดเลยด้วยแล้วก็รอเกิดมันจะมีพวก
เอออืม อ่า
homeless พวกไม่มีที่อยู่ก็แข่งกันอันนี้ร้านนี้ที่อยู่ที่ไหนวะที่ร้านไก่ทองอยู่ที่ชิบูย่า
อ่า อือฮึ
สุดยอดพี่เล็ก
ชื่อร้านไก่ทอง
ไก่ผมตั้งให้อ่ะ มันมีไก่
ไปหนังสือ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะผมไม่ได้คนจะ
อ่านหนังสือเจอ
อ่านภาษาญี่ปุ่นออกผมอ่านออกที่ไหนผม
หนังสืออาจารย์เขียนไก่ทองนี่เขาจะเจอไหมเนี่ย
ช่างมัน
นี
นี่
นี่เห็น่ไหมนี่เอามาให้ดูบอกสาวสื่อสาวเข้ามารวมกัน นี่วงอะไรสักอันหนึ่งที่มีนักร้อง48 คน
อือหือ
จริงๆแล้วมันจะแยกก๊กกันไป แยกก๊กกันไปตามห้างต่างๆแล้วก็แดน
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆใช่จริงๆ
อ่ะคุณเมย์อยากไปแล้วสิ
เหนื่อยไหมเขาก็มาร้อง
เออให้ดูให้มันรู้สึกว่ามันเป็นญี่ปุ่นหน่อยฮะ
มีตามสี่แยกก็มีเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมถามว่าใช้เงินกี่บาทใช่ไหมกลับมาที่การใช้เงินจริงๆแล้ว
อืม
ลูกศิษย์ผมอยู่เนี่ยวันหนึ่ง1,000 กว่าบาทก็อยู่แล้วค่าที่พัก900อยู่ติดสถานีรถไฟถ้าเกิดอยู่ไกลกว่านั้นก็ถูก
อืม
อืม
กว่าแล้วก็ข้าวปั้นเช้ากับวันนี้ผมก็กินนะฮะ ถ้าเกิดอยากรู้
อ้าวจบแล้วเหรอฮะ
ก็มาเดินกินซ่า
จบ
ไม่เปิดดูสิว่าช่องอื่นก็มี
อืมอืมอืม
นะฮะอันนี้กินซ่าหรูสุด นะฮะ
เออหรูๆมีอะไรกินบ้างฮะ
หรูมากหรู ยิบ
พูดถึงร้านอาหารก็ไม่แพงที่มันหยอดตู้นะ400กว่าเยน
400 เยน
480 เยนนี่ก็ได้เป็นชามแล้ว
ไม่อย่างร้านหรูๆนี่ได้เข้าไปบ้างไหม
เนื้อ
ก็ไปกินเนื้อไงลูก
เมื่อกี้นั่นเหรอฮะ
พาไปดูแล้วแต่ถ้าเกิดร้านมันจะเป็นร้านหยอดตู้คุณเมย์
อืม
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าเอาว่างๆเอาจะตัดไม่ดูมันจะหยอดเงินเข้าไปแล้วก็กดมันจะมีอาหารให้เรียงเลยแล้วก็กดปุ่ม400
อ่า
500 เยน500 เยนเท่าไหร่150 บาท
400 ครับอืม
กดโพ่มาก็จะได้ใบออกมาแล้วก็ไปนั่งโต๊ะแล้วยื่นใบเขาเขาก็จะทำมาแล้ว ราเมงแถวทองหล่อที่กินอยู่เนี่ย 180ไอ้นี่150นี่เป็นคนละขนาดนี่คนละโลกอ่ะคือเมืองไทยต้องถือถุงไปเก็บกลับบ้านอ่ะอาหารจานใหญ่มากฮะไอ้นี่เด็ดสุด
อืม
หยุดนิดนึงฮะถอยมาถอยมา หน่อยพามาอันนี้ชอบมากเลย เบียร์
<laughs> เบียร์ริมทาง
เบียร์ริมทางเดินไปมีห้องกระจกแล้วเบียร์นี่จะติดอุณหภูมิไว้ให้
อืม
extra cold -2.2 องศาอันเป็นอุณหภูมิที่เหมาะที่สุดในการกินเบียร์
อืม อืมอืม
นะฮะแล้วมันจะล็อกให้เห็นเลยว่าอุณหภูมิออกมาแล้ววัดอุณหภูมิให้ดูด้วย -2.2 องศา
อืม มันเป็นเหยือกใช่ไหม
มันเป็นแก้ว
แก้วเท่าไหร่จาน
ต่อเลยครับต่อ ฮะ
แก้วเท่าไหร่
ก็ซื้อ200 บาทนะ
โอ้
ไม่แพงนะเท่ากับพินเมืองไทยอ่ะ
อืม
กินโฮการ์เด้นเมืองไทยก็200 200แต่ 180 200 มีฮะเพราะฉะนั้นกดมาเลยแล้วซันโตรี่เนี่ยโห
นี่ไงมีอุณหภูมิจริงด้วย อื ม
ซันโตรี่ริชมอลเนี่ย
อืม
ไม่แพงเพราะว่ามันอยู่ที่ค่าเงินถ้าเกิดค่าเงินมันตกเนี่ยอะไรมันก็ไม่ค่อยแพงมากยิ่งผมคูณ29เนี่ยผมไม่ได้คูณ 30ผมคูณ29ก็ยิ่งถูกนะฮะเพราะฉะนั้นไปแต่ละย่านเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หนังสัตว์ประหลาดต้องมาทำลายตึกนี้
อืม
<laughs> เป็นตึกกลมๆที่อยู่ตรงกินซ่า นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังโลกแตกหรือหนังอะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นตึกที่เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของญี่ปุ่น
เป้าหมายของสัตว์ประหลาด
ใช่เนี่ย
อ๋อ เห็นแล้วใน Resident Evil
อืม
ก็มีทุกเรื่องทุกอันต้องมาทำลายนี้ให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดทำลายนี้ได้แล้วมนุษยชาติจะพินาศ
อืม
ไม่งั้นไม่ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือโลกซอมบี้ของแท้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศต่างๆกินอีกแล้วคือไปญี่ปุ่นเนี่ยกินมันก็ไป
ของกินเยอะนะอาจารย์
เรื่องบอก ไม่คือถ้าเกิดเราไปที่อื่นเนี่ยต้องไปเที่ยวต้องไปจ่ายต้องนู่นนี่อันนี้เรากินอย่างเดียวเดินไปกินไปเดินไป
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
กินไป
อะไรวะ
อันนี้เป็นร้านที่คนเขานิยมมากขนมฮะอันนี้นิยมมากเขาต่อคิวกันยาวผมก็เลยไปต่อเขาบ้าง
น่าจะขนมนะ เออ ต่อ
เราได้ซื้อไหม
พอถึงคิวแล้วไม่กิน
ซื้อกิน
ซื้อ
โอเค นี่ก็เป็นเทปพิเศษนะฮะว่ากันด้วยเรื่องราวของญี่ปุ่นนะครับ ที่อาจารย์ธรได้เก็บภาพเน้นไปที่อาหารการกินมาฝากกัน ก็ต้อนรับการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้าได้อย่างเสรี ในช่วงนี้ของญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปไม่ต้องไปขอวีซ่าแล้ว สามารถ ติดต่อทัวร์ซื้อตั๋วจองตั๋ว
ไม่ต้องติดต่อ
ไปเอง
ไปเองได้เลย
ผมซื้อเองตั๋วก็ซื้อเอง 18,000 กว่าบาท
อืมฮึ
18,000 นิดๆแล้วผมบินไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยผมซื้อตั๋วไอ้แบบแอร์เอเชียผมก็ซื้อผ่านเว็บ
อืมฮึ
จ่ายเงินก็ใช้บัตรเครดิตจ่ายค่าตั๋วเนี่ยจริงๆบางตอนเนี่ยเหลือ 7,000 เยนอ่ะ 2,100 บาท
เมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย 13,000เองนะค่าเครื่องบินอ่ะ
ค่าเครื่องบินนะเครื่องบิน เครื่องบินเนี่ย 13,000 ก็มีบางช่วงแล้วรอ
อืม
อืม
จังหวะเพราะฉะนั้นพาน้องจิ๊กกี้ไปได้เลย
ใครฮะ
น้องน้องดี
เอาน้องคนดี
<laughs> เอาละครับนี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้วันนี้ไม่ได้ขายอะไรนะฮะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวขายรายการมันรวย
ๆอือหืออยากจะขายจังในหนังสือเห็นมากเรื่องนี้หนังสือในดวงใจของผม
สัปดาห์หน้า ไม่ต้องขายหรอกฮะ สัปดาห์หน้า
<laughs> ผมอยากได้ ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไป
พี่เล็กยังไม่ได้เหรอเดี๋ยวจิกไปเลย
ไหน
เดี๋ยวนี้กลับมาคุยกันเรื่องพี่เล็กยังไม่เคยได้หนังสือผม
เอาไปเลยเอาไปเลยสัปดาห์หน้าจะไปไหน
เดี๋ยวดูก่อนสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องของหน้าอย่าไปคิดมาก
เยอรมัน พาลูกเที่ยวดีกว่า
พาลูกเที่ยวมันยังไม่ออกขายอ่ะ
เริ่มคุยกันหน่อยเดี๋ยวเยอรมันก็ได้ว่ามันมีอะไรเรียกน้ำย่อย
เดี๋ยวพาลูกเที่ยวเดี๋ยวพาเอาวิดีโอมาให้ดูยาวเหยียดเลย
นะฮะนี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราได้บน YouTube นะครับเข้าไปที่ youtube.com และพิมพ์หาธรทัวร์ทีวี THONTOUR แล้วก็ TV นะครับหรือถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเพิ่มเติมติดต่ออาจารย์ธรผ่าน Facebook ได้ครับลองเข้าไปแอด Facebook อาจารย์ธรนะ THON ธรแล้วก็ธำรงนาวาสวัสดิ์ พิมพ์เอาเองแล้วกันแต่ส่วนใหญ่พิมพ์ชื่อธรขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นรูปหน้าอาจารย์ธรขึ้นมาเลย
นั่นเหรอ
จะเป็นรูปการ์ตูนไง
อ๋อโอเคดีมาก
ที่โผล่ขึ้นมานะครับนี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรประจำวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยช่างภาพอีก2คน
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
หนึ่งราย
น้องชื่ออะไรนะ
บอย
บอย
อืม
ช่างตัดต่อช่างเสียง
เรามีช่างตัดต่อด้วยเหรอ
มีเขาเรียกอะไรทีดีใช่ไหมทีดีคือคอยสวิตช์ภาพไง
อืม
แม่บ้านที่เอาน้ำมาให้เรา
อ๋อคุณแม่บ้าน
ยามข้างล่างที่โบกรถให้ด้วย
วันนี้ พยายามจะบอกว่าทีมงานเยอะ
<laughs> มีทีมงานเยอะเหมือนกัน
ทีมงานเยอะอาจารย์ไม่ใช่น้อย
มียามคนเมื่อกี้เห็นไหม
<laughs> โอ้โห3-4 คนน่ะ
อ๋อเหรอโอเคทีมเยอะ
มีคนนึงเหมือนมีหลายคนถ้าแกยืนคุยอยู่คนเดียว
<laughs> ใช่
แล้วแกคุยกับใครอ่ะ
ผมก็นึกว่าเขาคุยโทรศัพท์
มันเป็นการหลอกล่อ <laughs> ทำให้คนคิดว่าอยู่กันหลายคนแน่เลยอะไรประมาณนี้
ใครถ้าใครอยากเห็นก็เชิญมาเยี่ยมบ้านพระอาทิตย์ได้นะฮะเราเปิดหน้าเข้ามาได้นะครับจะมาซื้อของในร้าน
อืม
ASTV Shop ก็
น่ารักทุกคนครับครับ
เชิญนะครับ
อืม
ผมวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ